รวมความฮาของบัวขาวปี 2023
มานี่มานี่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ๊ย โอ้
พี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย
ทดสอบเลยคนธรรมดาจะทนหมัดบัวขาวได้กี่หมัด
ใครจะทน
ก็นี่ไง
อ้าวกูเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่แต่ผมเป็น FC พี่คงไม่ทำอะไรผมหรอก
ไม่เกี่ยว FC
FC ก็กระทืบ
ตอนเด็กๆผมดูอ่ะดูไทยไฟท์อ่ะผมคุยกับพ่อวันหนึ่งอยากลองกับบัวขาวมากนะ
จะสักแค่ไหนนะโรยลาแล้ว
ลองขอลองจับ
มันนี่แบบตามหักมาสี่คน
ตามหักมาสี่คน
แต่มันฝั่งนี้จมูกแตกมาสอง
ไม่แต่เรา
แล้วต่อยท้องหน่อยวันนี้ฮะจะเอาท้องฮะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวนี่หมัดเสือหมัดเสือ
เสือกัด
ตับ
เสือกัดหลอกบัวขาวเหรอ
นี่สั่งสมมากี่ปี
อันนี้3 เดือนแล้ว
ไป โอ๊ย ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อันนี้ระดับเศษเสี้ยว
ขอลองระดับหนึ่งของนักมวยหน่อย ไม่ต้องกว้างขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ระดับหนึ่ง อันนี้ระดับสอง
ยังไหวอยู่ปะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ้ โอ้ โอ้
เน้นเอ้ยเอาแบบยืน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย
วันนี้เราจะมาเปิดบ้าน Buakaw Banchamek นี่มาจะพาทุกคนไปถ่ายนะมา เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมา โอเคขึ้นมาขึ้นตามมา
โคตรชันเลย
ขึ้นมาชันไหม ขึ้นมาเราก็ต้องไขข้างบนลงไปข้างล่างเล็กๆเราไม่ใหญ่ๆเราต้องทำขึ้นมา เอาขึ้นมา มาดูธรรมชาติที่มัน ไม่เหมือนใคร นี่ challenge มันต้องอยู่ตรงนี้ แล้วจะไม่มีใครได้อยู่บนนี้ นอกจากพวกเรา
เราขึ้นมาทำอะไรก่อน
ก็มาชมวิวไง
ชมวิว
ใช่ก็คือเราจะมาถ่ายแล้วก็ต้องถ่ายจากข้างบนลงไปข้างล่างทำอะไรต้องให้มันข้างบนลงไปข้างล่างมันจะได้เป็น step step ลงไป
เป็นแบบ mindset ของผู้บริหาร
ใช่ ใช่ดูแล้วก็เนี่ย
ผู้บริหารสมาคมคิกบ็อกซิ่ง
ใช่นี่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเราแบบเป็นอะไรอยู่ข้างล่างมันไม่จำเราต้องอยู่แบบอะไรที่มันสูงๆอะสบายใจนะมีอะไรที่แบบคนวุ่นวายแล้วก็เราก็หนีมาอยู่ข้างบนคิดอะไรไม่ออกแล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ยประจำในตรงนี้ที่นั่งคิด คนที่ได้ขึ้นอยู่บนนี้เป็นโชคดีสุดแล้วเขาเรียกว่าไม่ใช่แม่บ้านพี่บัวขาวอย่างเดียวมาบนหลังคาบ้านเขาแล้ว
ที่เขาเรียกว่ากินบนเรือน
กลัวแล้วมันจะพูดอย่างนี้ เฮ้ยอยากเจอแชมป์เป็นเฟสซีซั่น2ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับพี่
เฮ้ยไปไหนเนี่ยคุยกันก่อน
ผมทีมขาว
ทีมขาวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปเอาตัวแชมป์ชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3มารวมกัน
โอเคแต่ใครก็ได้นะผมไม่ต่อยกับพี่นะ
นั่งขึ้นมาได้ตรงนี้โอ้ เฮ้ยจังมาแบบ
ชกเหรอ
เออจังมาลองมาเออ เฮ้ย เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
ซีซั่น5
แล้วสี่อะพี่
ซีซั่น4เดี๋ยวเอาซีซั่น
ข้ามไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่ไม่ส่งบอลให้พี่
วันนี้มา
ส่งทำไมอ่ะส่งเขาก็เกิด
ขยายสาขา
ไม่ส่งส่งไปสวยๆเขาก็เกิดแล้วจะส่งทำไมอ่ะ เวลาได้บอลอ่ะหาช่องไม่ใช่ว่าส่งมั่วซั่วไปนู่น
บัวขาวกับแสนชัยเริ่มมีวิวาทะกันเกิดขึ้น
วิ่งนะ
ใช่ครับ
มั่งดิไม่ใช่ส่งแล้วไม่ถึงแล้ว
ตีเลยตีเลยตีเลย ตีเลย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 ตี
ทำไมอ่ะ
ตีโอ้เรื่องแค่นี้ยอมมันได้อย่าไปยอม
มันเหนื่อย
เรื่องแค่นี้ ยอมได้อย่าไปยอม
คุณได้ตีคนลงมา
เวลาวิ่งอ่ะ
ตี
เวลาให้วิ่ง
ล้มเอง
มันเหนื่อย วันนี้ครับก็เป็นกิจกรรมหลายทั้งวัน
วงการบันเทิงอะนะ
เยอะแยะมหาบรรลัยไส้ตั้งแต่กิจกรรมร้าน
ทำไม
ตำนาน
ไม่เคยส่งผมเลย
ก็ส่งแล้วผมคุณก็บอกให้ผมวิ่งแล้วผมก็วิ่งแล้วคุณก็ไม่ส่งเวลาคุณวิ่งแล้วผม
เดี๋ยวก่อนคุณฟังรู้เรื่องไหมผมถามคุณว่าทำไมคุณไม่ส่งผม
ก็มันมองไม่เห็น Say what คุณไม่ยอมเรียกผมก็จะมองเห็นได้ไงล่ะ
ทั้งเกมผมไม่เคยได้บอลจากคุณเลยนะ
ได้อยู่
ทีเดียว
ทีเดียว
90 นาที
ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับ เฮ้ย อยากจะมาบอกเทคนิคหรือแชร์เทคนิคให้ทุกคนเพื่อที่จะทุกคนอยากจะไปทำตามก็อยากจะให้ทุกคนทำตามแหละเพราะว่าถ้าเกิดเรามีกล้ามท้องน่ะก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ดีแล้วว่าเป็นหุ่นที่ smart สาวๆก็ว้าวว้าวสำหรับนักมวยเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญมากนะครับเกือบ 100% นะครับนักมวยจะมีซิกแพคกล้ามท้องแทบทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะนักมวยนะครับนักกีฬาอื่นฟุตบอลนักกีฬาอะไรจะเห็นไหมเขาถอดเสื้อมา ส่วนมากนะครับทำไมนักมวยนะครับถึงมีกล้ามท้องเพราะว่าหนึ่งกติกาแบบมวยไทยส่วนมากเขาจะปั้มเขาจ้วกเห็นไหมเวลาเขาปั้มเขาจะใช้จ้วกกล้ามท้องเนี้ยเขา ไม่เอ้ย นะครับอย่างหนึ่งก็ถีบเนี่ย มันต้องอย่างนี้เห็นไหม ไม่ก็ไม่คือทำให้ดูไงก็ต้องลงทุนหน่อยป่ะไอ้มึงจะถ่ายอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องโดนบ้างมันจะได้รู้ว่านักกองจะได้รู้เจาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จริงเว้ยเนี่ยมันคือกำแพงนะครับเวลานักมวยเวลาโดนเข่าโดนเตะโดนถีบเนี่ยมันคือกำแพง เนี่ยมันคือกำแพงถ้าเกิดว่าเรามีกล้ามท้องที่แข็งแรงโดนอาวุธไหนปุ๊บปักถีบตุ๊บต่อยตุ๊บแทงตุ๊บอาจจะมีอาการแต่ว่าเราทนได้นี่คือ ทำไมทุกคนถึงมีกล้ามท้อง
Three, two, one.
โถ่ ดูกทีเลยจะสู้พลังดำได้ เฮีย
เฮ้ย เจ้าของร้านอยู่ไหนไม่มาต้อนรับอยู่ไหนน่ะ
ไปไหนนี่
ผมมาร้านบัวขาวครับ
แล้วมา
ผมมาแก้แค้นครับวันนี้ผมมาแก้แค้น
แล้วพาใครมาเนี่ย
เอาลงเครื่อง8 โมง
แล้วพาใครมา แล้วบอกมาจะมากับใครแล้วพาใครมานี่
ผมบอกพาพี่ไผ่มาครับ เอา
แล้วมาด้วยกันไหม มาด้วยกันหรือเปล่า
มาด้วยกันครับ
มาด้วยกันน้องผมมาด้วยกันนี่
แล้วพร้อมไหม
พร้อมแล้วแต่ผมว่าร้านอยู่ในเมืองอันนี้อยู่นี่
แล้วมันก็นี่ก็เมือง
เมื่อกี้เราจะมาขู่มันขู่กลับแล้วพี่
ก็ได้ไง
แล้วมาแค่นี้เหรอ
ครับ
เอามาแค่นี้ครับ
เนี่ย ยกโต๊ะยกอะไรก่อนลงช่วยร้านหน่อยยกเก้าอี้ลงช่วยร้าน
เอาผมมือเดียวนี่
ไม่ยกเก้าอี้ช่วยร้านช่วยร้านเนี่ยเวลามาเราก็ต้องช่วยเขาทำมาหากินมั่งไม่ใช่มากินที่ข้าวเขาฟรียกดีๆ
เอา ว่าจะมาคนเจ็บนี่โดนมันใช้ก็อยากจะฝากถึงบัวขาวนะครับคุณจะเที่ยวพูดซ่าไปมั่วไปโน่นโอ้โหแต่คนนั้นกระทืบคนนี้โอ้โหคุณปากดีเลยนะคุณระวัง ดีๆนะหูบี้บี้ข้างซ้ายของคุณนะผมจะมาดีกระโหลกให้ ฮะ คุณไม่เคยเจอของจริงอ่ะ จะโดน
ดูนะฮะโอ้โหมีการแบบ ชมกันหยอกล้อกันแบบนี้หมายความว่ายังไง
เฮียไปดูเลย
โอ้ช้าๆพี่
ถ้าเกิดองค์นี้เส้นนี้ไม่ถึงล้านเนี่ยพี่มีปัญหากับผมวันนี้
อุ้ย
หมดเนี่ยผมมีแค่นี้ในตัว
โอ้ย
ช่างมันช่างมัน
อันนี้ใหม่พี่
เอาไว้ช่างมันช่างมัน3 ล้านตีไป 3 ล้านอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ไม่เล่นเนี่ยผมเลิก
ไม่เล่นอันนี้ซื้อมา2 ล้านใช่ไหมไม่ร้านที่2ไปซื้อได้เป็นร้านแรกเขาปิด
มา โอ้โหลื่นเลยอันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
เอา
แต่เหรียญนี้
ผมต้องได้เงินล้านกลับบ้าน
น้ำเข้าพี่ ซ้อมเยอะมั้ง เหงื่อเข้า จริงๆเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยครับถ้าสวยๆอ่ะเมื่อก่อนเล่นกันเป็นล้านเลยนะ
อุ้ยวัวแล้วต้องมีเงินเป็นล้านกลับบ้านแน่นอน
แต่ต้องบอกงี้ ไม่ใช่โอ้โหเหรียญผิวเปิดหมดเลย
เช่าไปเถอะเชื่อผม
มึงมาแล้วไม่เช่าเหรอนึกว่าประเดิม
พี่ฮะอันนี้
เช่าไปเถอะ
เท่าไหร่ครับ
ทำผ้า
ทองเท่าไหร่ฮะ อ่ะนี่ตบมุกกันแล้วนะมีมุกกันนะเอาไปเล่นได้นะ
คือว่าเราก็ไม่ทันเมื่อกี้เราจะถามว่าเอางี้ดีกว่าที่ดูมาทั้งหมด
ครับ
เท่าไหร่
เหมือนพี่ท่าทางเหมือนพี่ไม่พอใจผมเลยผมมีคำไหนที่พูดไม่เข้าหูไหมถามตรงเลย
มันไม่เข้าหูทุกคำแหละที่รวมๆแล้ววันนี้
เอา ตาย คือผมไต่ตองทุกคำเลยนะอันไหนไม่ดีผมไม่พูดนะพี่เอางี้ได้ไหม
เอาอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่ง <laughs> ใจเย็น อ่ะอันนี้นะครับ
นี่ผมติดตัวมาครึ่งชีวิตเลยนะติดตัวมาครึ่งชีวิตเลยนะ
โอ้ยโทษตกใจ
ถ้าเกิดพี่ดูดีไม่ดียังไงก็
โห
พี่ฝากไว้ชีวิตกับองค์นี้เลย
เมื่อกี้นึกว่าเหวี่ยงหมัดมา
อ๋อตลอด
อุ้ยนี่พี่บัวขาวชอบหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่โอ้โห นี่มันน้ำ97เขาหากันให้ควักเลย
หาให้ควักเป็นไงอยู่กับคอเรา
เออไม่
มันหาไม่เจอหรอกเพราะว่าองค์นี้อยู่กับคอเราไม่ให้ใครดู
พูดถึงเพชรน้ำ97เนี่ยเขาหากันอยู่เม็ดเนี่ยไปอยู่กับพี่ได้ไง โอ้โหเม็ดมันเริ่มเลย
ไง
เอาแล้วไอ้รักมึงเอานวมมาเลยเดี๋ยวกูใส่นวมหมดเลยเนี่ย
พี่บัวขาวมีรวมๆแบบทั้งหมดอะครับพี่พอประมาณได้ไหมครับว่ามีประมาณกี่เส้น
ประมาณรวมๆแล้วมันก็โดยรวมแล้ว20 กว่าใน20 กว่าเส้นแน่นอนนะครับที่เราได้รวมๆมาทั้งหมดทั้งในประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะครับที่เราได้ไปชกมาเนาะนี่เส้น
แล้วก็ที่แขวนอยู่ตรงนี้นี่คือคัดมาแล้วพี่
อันนี้ก็คัดมาแล้วนะครับคัดมาแล้วก็เป็นเข็มขัดที่เราได้มารวบรวมนะครับบางเส้นเขาก็เอากลับคืนก็มีหลายเส้นนะครับ
ครับ
เฮ้ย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 เอาไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนเอาไปไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาไปไหนมานี่มานี่ มานี่มานี่ มามึงตายมึงจะเอาไปไหน มึงจะเอาไปไหนของรักของเอาไป ไอ้จะไปไหนไปไหนเอาไปไหน เฮ้ยเผลอไม่ได้เลยเฮ้ยเผลอไม่ได้เลยของรักของหวงเอาไปได้ไง หูเนี่ยไผเป็นไผไม่อนุญาตห้ามจับของหวง เผลอไม่ได้เห็นไหม
มันมีอะไรบ้างครับมันมีอะไรบ้างครับ
นี่อย่างอื่นก็ต้องมีนี่เลย ขาดไม่ได้เอาไปเตะแก้เครียดนี่ก็
เตะยังไงนะ มันเตะยังไงนะ เตะยังไงนะเตะยังไงนะ
อุ้ย อุ้ย หมายถึงเตะนี่ที่เป้าโอ้โห
ล่อดิต้องเป็นคนล่อทางนี้ใส่ยังไงนะไม่ใช่หันเอียงรับกล้องได้ดิโอ้ยมึงอยู่ production ปะเนี่ย
อันนี้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ย อุ้ย
มาแล้วมาแล้วลุงแล้ว
แปะ
เนี่ยแต่อย่างนี้เข้าใจไหม
เออเข้าใจ
โทษทานที่เข้ามาไม่ได้ไอ้เข้ามาไม่ให้นั่นไหมเอาไหม
เอามาครับพี่ครับ
นี่ลองเตะดูดิเอาลองเตะดูเขาถืออย่างนี้เตะ เออเตะ ให้เตะ เขาถืออย่างนี้
เหนื่อย
นี่มาดูนี่บอกอะไรให้พวกเองยังไม่รู้อะไรหรอกอะไรก็ยังไม่รู้ความลับพอเราจะไปแต่ละที่เราไปชกมาแต่ละที่
หลายประเทศ
เราหลายประเทศหลายเวทีหลายคนพอเราไปชกมันเกิดเหตุการณ์แบบเราไปปะทะมาใช่ไหมเราเก็บมาไว้มาให้ดู สะสมที่สะสมเลยนะนี่คืออะไรรู้ป่ะ ฟัน คู่ต่อสู้มัน โดนชกไปเองเก็บมาแบบนี้นี่เลือดยังอยู่เลยเลือดยังอยู่เลยเลือดยังติดเยอะนี่คือฟัน นี่ดู สะสมนี่ฝรั่งวะดูดิฟันบอกแล้วอย่ามาเล่นกับขาใหญ่ใจไม่ถึง อย่ามาเล่น
อย่างนี้ก็มีเก็บแค่ฟันเหรอ
นี่เก็บแค่ฟันนี่นะแค่ฟัน บอกเลยไอเศษสมองเอาไปสตาร์ทอยู่ตัวนี้ยังไม่มา ตัวนั้นอันนั้นนิ้วข้อได้ข้อมาอันนึงได้รู้สึกไปพูดไปมันโอ้โหลิมานยังไงไม่รู้วะ
โอ้โหลิมาน
แต่หนังเราทำเป็นตัวนี้ไปรีดอยู่เราจะเอาไปตีกรอบใช่หนังฉีกนั้นเราต่อยปุ๊บหนังแหกเราฉีกใช่มันกระดุนมาเราก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไปตัวนี้เอาไปรีดใส่กรอบอยู่
โหดเกินกูไม่ใช่นักมวย
เฮ้ยดูอะไรวะ อ๋ออันนี้ไอ้ปกเสื้อ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ปกเสื้อหลุด
ป้ายข้างหลังใช่ไหม
ไปข้างหลังหลุด
ป้ายเสื้อ
เอ๊ะรู้สึกคุณว่าใครเอามาวะเนี่ยอ๋อยี่ห้อเอาตัวยี่ห้อนี้ดังนะปกเสื้อยี่ห้อนี้ดัง
เฮ้ยใช่เปล่าไหนบอกเราคนเดียว
ไอ้แก้วมึงระยำแล้วเนี่ย
หรือว่าไอ้แก้วไม่อยากใช้ห้องไม่หรอก
แก้วมึงพูดดีๆแก้ว
แอบพาสาวมาหรือเปล่าพี่
เป็นมุก เราจะพาเพื่อนๆไปดูการกินแบบลาบๆแต่เป็นลาบทรงแบบสไตล์แบบเนื้อลาบลู่ซ่าไหมพวกเนี้ยมันเป็นแบบถ้าเกิดเป็นพวกอีสานก็พวกลาบก้อยใช่ไหมอันนี้คือลาบสับแบบละเอียดมาก เนื้อแบบนุ่มละลายกินเข้าไปโอ้โห รสชาติสุดยอดมากอันนี้คือซ่าไม่รู้ภาษาเหนือเขาเรียกซ่านะเรียกตามเขาแหละเนี่ยก็เป็นพวกเนื้อชิ้นมันก็เป็นตับเหมือนน้ำตกแหละคล้ายๆหน้าตาแต่ว่ามันอาจจะแห้งๆกว่าน้ำตกนิดนึง สุดๆเนี่ยลูกดูดิก็จะเป็นเนื้อชิ้นครับมีเนื้อสันเนื้อสามชั้นอะไรพวกนี้หนัง เนี่ยเป็นเนื้อตัวไหนไม่รู้เขาทำอร่อยมากเลยก็เป็นอะไรคือ อาหาร ขึ้นชื่อของภาคเหนือนะครับถ้าใครมาแล้วไม่โดนอาหารพวกนี้นะผมว่ามาไม่ถึงชมทางภาคเหนือแน่นอนเพราะว่าภาคเหนืออย่างเงี้ยเหมือนอาหารอีสานเราเลยขึ้นมามันต้องได้ชิมถ้าได้ชิมแล้วรู้สึกแบบเพื่อนๆต้องติดใจแน่นอนนี่ครับก็เป็นรสชาติอาหารภาคเหนือนะครับ เฮ้ย กินเยอะไม่ใช่กิน กินเยอะ กินเยอะกิน กินดิบกินเยอะขนาดนั้น ขีบไปแล้วพืช
พร้อมนะครับ1 2 3
เฮ้ยมึงเร็วกันไปไว้ด้วยยูโน่บักกะทกโลก ผิด มึงเจ็ดกู
ตอบที่ถูกคือมาขามแต่
เฮ้ยกูเดินบักแป๊บครับ
บักแป๊บครับ
บักแป๊บกูเดิน ว้ามึงเดินเลย
2 3ชื่ออะไรครับ
บักเดมเมล
บักเดมเมล
ตายแล้วกินเลยมึงกินเลยสวัสดีทุกคนวันนี้เราผ่านมาทางนี้พอดีวันนี้เราจะมีของที่แบบ แกล้งแกเพราะครั้งที่แล้วแกแกล้งเราไว้ป้อมเฮ็ดยังป้อมเฮ็ดยังว้าย
พี่เข่าตานักมวยแชมป์โลก
ผ่านมาทางนี้พอดี เราจะมาเอาคืน
เราจะมาเอาคืน
น่าจะจำกันได้นะเธอ ผมจัดการเดี๋ยวพี่ลองชิมมือฝีมือผม ครับผมหั่นของอยู่
ครั้งแรก คั่วเนื้อใส่ปลาร้าแล้วก็มาลาบ ครั้งแรกเลย ครับ
ไอ้คือจังนานนิดนึง
พี่บัวเอาขนมมาให้พี่อีทกินแก้เผ็ด
แก้เผ็ดแก้เผ็ดขนมแก้เผ็ดอ่ะ
เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลย
โจโจ้น้ำไหมนะ
กินมันสิได้หาย
โอ้
กัดแต่ไหนไหน โอ้บ่มีใครได้บ่มีผู้ใดเฮ็ดแล้วได้เด้นี่ เป็นช่องแรกเด้นี่ที่
คือเผ็ดเหรอวะ
ไอ้เบิ่งนี่ เบิ่งจ้ะ
นี่ยังไอ้ Ghost Pepper World Super Hot Chili แมนเผ็ดที่สุดในโลกได้ป่ะเนี่ย เอาจะเอาบักพริกนี่ไปตำบ่ ไม่ ตายตายตาย ผมเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ว่ามันมีพริกเผ็ดในโลกไม่ห่อนไปเบิดเลยหอดใส่เลยวันนี้
เพื่อนๆเรา จะวิ่งแบบ3 กิโลนะจะทำเวลาให้ถึง8 นาทีถึง8 นาทีครึ่งพอสบายนะครับเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปวัดว่าจะได้กี่นาที มา
พร้อมไหม
พร้อม
3 2 1
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปเลย ไอ้ลบ ไอ้ลบไป
Run.
ไอ้ ไปไปไป ไอ้โอ้โห
นาทีแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
8 นาทีถึง8 นาทีครึ่งพอสบาย
3 2 1
เ
เมื่อกี้มีเสียงปึ๊ดปึ๊ดไม่รู้ว่าเสียงตด
เสียงตดครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงหน้าผมด้วยเมื่อกี้
กินช่วยๆนิดนึง ก็เป็น คอนเทนต์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเองเป็นการ test แบบส่งยังแบดแบดยังบอยไม่ใช่หน่วยรบพิเศษของอเมริกา เขาจะทดสอบ สมรรถภาพก่อนเข้าเป็นทหารเขาจะทดสอบระบบแบบนี้ครับก็จะมี คาร์ดไว้ให้ทำเอางี้มาแข่งกันดีกว่าแข่งกันเองเลย มาเลย โอเค เคย
ได้กี่นาที
ได้2 วัน
เอาขาลงฟาว
ฟังไง
ฟาวจานเอาขาลงท่านี้ดิ
เอา
มาตรฐาน
เงี้ย
เออได้
ขาเขาติดพื้นอ่ะ เดี๋ยวเขาโกง
แข็งอีก อีกหน่อยอีกหน่อยเอาอีก
เลย
เดี๋ยวก็หนึ่งสอง
โอ้โห เอาเรื่อง ไม่ได้กลัวนะไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นขา นะ เตรียมตัว สบายกรึบสบายกรึบ เอาโดนไปหนึ่งเรียบร้อยแล้ว อุ้ยสบายอย่างนี้ อีก1 นาทีสบาย นั่ง อ่านยาวๆเนี่ย ถ้ามีหนังสือนี่ยาวๆอ่านเลยเนี่ย สองคนสบายมาก ยอม บอกแล้ว มันต้องมีวันของข้าแหละ